นี่ ฉันถามอะไรพี่หน่อยดิ ว่าเป็นก่อสร้างเนี่ยมันรักใครไม่ได้เลยเหรอพี่
นี่ แกทำงานอะไรของแกเนี่ยเกมทำไมสภาพแกเป็นแบบเนี้ย
คือ ฉันทำงานก่อสร้างอะ
แต่ฉันเห็นมันตามจีบแกตั้งแต่สมัยเรียนแล้วอะแกไม่ใจอ่อนกับมันบ้างเลยเหรอ
ไม่รู้สิแก แต่ถ้ามันรวยอ่ะฉันก็อาจจะยอมใจอ่อนก็ได้นะ
เธอสองคนที่ไปสมัครงานทิ้งไว้ที่บริษัทใช่ไหม
อ๋อใช่ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะ เธอสองคนเข้าไปฝึกงานที่ฝ่ายบัญชีได้เลย
คนอะไรอ่ะเลิศเลอ perfect อ่ะแก
ใช่แกถ้าใครได้ไปเป็นแฟนนะคงจะโชคดีน่าดูเลยอ่ะ แต่เสียดายอ่ะ
เออกวาง นี่แกได้ไลน์บ่อยเกมมันบ้างไหมอ่ะ
บอกแล้วนะ เออพูดก็พูดนะแก ในบรรดาเพื่อนร่วมรุ่นอ่ะก็มีแต่ไอ้เกมคนเดียวเท่านั้นแหละที่ไม่ได้ติดต่อกันเลยอ่ะก็ได้แต่คุยไลน์กันอ่ะ
ฉันก็คุยกับมันเหมือนกัน มันก็บอกว่าไม่ว่างทำงานตลอดเลยอ่ะแต่พอถามว่างานอะไรมันก็ไม่บอกนะ
ใช่มันก็ไม่ยอมบอกฉันเหมือนกัน
อืม แต่ฉันเห็นมันตามจีบแกตั้งแต่สมัยเรียนแล้วอ่ะแกไม่ใจอ่อนกับมันบ้างเลยเหรอ
ไม่รู้สิแก แต่ถ้ามันรวยอ่ะฉันก็อาจจะยอมใจอ่อนก็ได้นะ
แต่มันก็จริง สมัยนี้หาแฟนก็ต้องหารวยๆไปเลยเนาะ จะได้ไม่ต้องมาดิ้นรนคอยเดินหางานอยู่แบบเนี้ย
อืม พูดแล้วก็เซ็ง ไปเราไปหางานทำต่อกันดีกว่า
อ้าว เธอสองคนนี้เอง เธอสองคนที่ไปสมัครงานทิ้งไว้ที่บริษัทใช่ไหม
อ๋อใช่ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะ เธอสองคนเข้าไปฝึกงานที่ฝ่ายบัญชีได้เลย เพราะว่าเธอสองคนเนี่ยผ่านการทดสอบแล้ว
จริงเหรอคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ยังไงพรุ่งนี้เนี่ย เธอไปหาฉันที่ห้องทำงานนะ ถ้าเข้าไปไม่ถูกก็อ่าบอกรปภได้เลย
ได้ค่ะ
เฮ้ยคนอะไรอ่ะเลิศเลอ perfect อ่ะแก
ใช่แก ถ้าใครได้ไปเป็นแฟนนะ คงจะโชคดีน่าดูเลยอะ แต่เสียดายอะมีอายุไปหน่อย <laughs> ฉันนี่ชอบคนมีอายุอะแก
แต่ฉันไม่ติดนะ ขอแค่เลี้ยงดูฉันได้ก็พอ
วันนี้เราต้องไปฉลองนะแกได้งานทำแล้ว
เฮ้ย เป็นไรฮะทำไมนั่งเศร้าเป็นหมาหงอยเลยคิดอะไรอยู่
ฉันเหงาอะดิพี่ นี่ ฉันถามอะไรพี่หน่อยดิ ว่าเป็นก่อสร้างเนี่ยมันรักใครไม่ได้เลยเหรอพี่
มันก็รักได้นะ แต่ว่า มันก็ ทำได้แค่รักเขาข้างเดียวอะ เพราะว่าผู้หญิงนะบอกเลยเขามีแต่ ชอบแบบนั่งรถแอร์เย็นๆ คงไม่มีใครเขาอยากจะมาทนแดดทนฝนแบบคนงานก่อสร้างอย่างเราหรอกไอ้เกมเอ้ย
แอร์เย็นๆ ไป ฉันนึกออกแล้วพี่ งั้นฉันว่าฉันลองเปลี่ยนจากอาชีพก่อสร้างเนี่ย ไปขับแท็กซี่ดีไหมพี่
เอาส่วนไหนคิดเนี่ยฮะ นี่ ไม่ได้หมายความว่าไปขับรถแท็กซี่แล้วจะมีหญิงชอบผู้หญิงอ่ะเขาอยากนั่งรถแอร์เย็นๆก็ต้องเป็นรถหรูดูแพง เอ็งไปขับแท็กซี่มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับ คนงานก่อสร้างอย่างเราสองคนหรอกเว้ย เออ
ใครมันจะไปรู้อะพี่
แล้วเอ็งพูดอย่างเงี้ยแล้วถามจริงอะตั้งแต่เอ็งเรียนจบมาเนี่ย เอ็งเคยรักใครเคยชอบใครบ้างวะ
มีสิพี่ เนี่ยมีคนหนึ่งนะพี่ ฉันตามจีบมาตั้งแต่สมัยเรียนเลยนะเรียนมาด้วยกันด้วยพี่ แต่ว่า ฉันก็ไม่รู้ว่าเขาจะรักจะชอบฉันหรือเปล่าอะพี่ พี่ก็ดูสภาพฉันดิ
มันก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะนี่ เอาเวลาที่จะมานั่งเหงานั่งอะไรของเองเนี่ยไปทำงานดีกว่าเดี๋ยวก็ไม่ได้เงินหรอกไปทำงาน
ไปก่อนเลยพี่เดี๋ยวฉันตามไป กวาง ฉันอยากเจอเธอจังเลยอะ เมื่อไหร่ฉันจะได้เจอเธอนะกวาง
แก เราจะไปกินร้านไหนกันดีอะ
เอ้ยหมูกระทะไหม
ไปร้านไหน
ร้านป้าเล็กปากซอยไง
ไปดิ ไปดิ โอ๊ย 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 ลมอะไรเนี่ยแก
นั่นน่ะสิ
กวาง
ไปกันเถอะ
แป๊ก กวาง
เกม นี่แกไปทำอะไรมาเนี่ยทำไมสภาพเป็นแบบเนี้ยแล้วดูหน้าแกดิ
ทำไมอ่ะ หน้าฉันเปื้อนเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อืม
เป็นไงดีขึ้นหรือยัง
นี่ แกทำงานอะไรของแกเนี่ยเกมทำไมสภาพแกเป็นแบบเนี้ย
คือ ฉันทำงานก่อสร้างอะ
ก่อสร้าง นี่ แกอย่าบอกนะว่าถ้างานเลี้ยงรุ่นอ่ะแกจะไปสภาพแบบเนี้ยเกม งานเลี้ยงรุ่นอ่ะมีแต่อาหารแพงๆไม่ใช่อาหารโรงทานนะเว้ยแก สภาพโห
ฉันไม่อายหรอก เพราะว่าอาชีพที่ฉันทำอ่ะ มันเป็นอาชีพสุจริต และอีกอย่างอ่ะ ฉันก็ไม่ได้ไปลักขโมยใครด้วย ถึงแม้ว่า รายได้มันจะไม่เท่าไหร่อ่ะ แต่ว่าแต่ละอาชีพอ่ะมันก็มีความภูมิใจในตัวมันเองนะ
เชิญภูมิใจไปกับอาชีพที่แกทำเหอะ แต่ฉันจะบอกอะไรแกไว้นะ สภาพแบบเนี้ยเพื่อนฉันไม่เอาแกทำแฟนแน่นอน
ใช่ สภาพอย่างแกเนี่ยนะจะมาเลี้ยงดูแลฉันได้อะ แล้วตอนนี้ฉันสองคนอ่ะก็ได้งานทำแล้วด้วยแล้วก็ได้เงินเดือนสูงมากด้วยแกนะไม่มีปัญญามาเลี้ยงฉันหรอก แล้วอีกอย่างนะเจ้าของบริษัทอะทั้งหล่อทั้งรวย perfect ไปหมดเลยแหละ จริงไหมแป๊ก
จริงจ้ะ
ป่ะ เราไปฉลองที่เราได้งานใหม่กันดีกว่า
ไปจ้ะ
อ๋อ ฉันไม่ชวนหรอกนะเพราะฉันไม่อยากนั่งกับคนที่แบบ สกปรกสกปรกแบบเนี้ย ไปแล้วจ้ะ เพื่อนเก๋
อ่ะเธอสองคนมาแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะ
อืม เออก่อนที่เธอสองคนเนี่ยจะมาทำงานที่บริษัทเนี่ยนะ ฉันจะแนะนำให้รู้จักกับลูกชายฉัน ลูกชายฉันเนี่ยเขาเรียนจบมาแล้วก็ ฉันก็ให้เขาไปฝึกงาน อ่าในบริษัทในเครือนะ อืม อ่ะ พูดถึงแล้วก็มาพอดีเลย <laughs> เนี่ย ลูกชายฉันเอง
เกม
เกม
อืม แล้ว
เกมเป็นลูกชายของคุณต้นเหรอคะ
ใช่ อ่ะแล้ว เธอสองคนรู้จักลูกชายฉันด้วยเหรอ
ค่ะ
อืม งั้นก็ดีละ จะได้ทำงานกันง่ายขึ้นนะ ต่อไปนี้เนี่ยเกมเขาจะมาทำงานที่บริษัทนี้ในตำแหน่งรองประธาน เกม อ่าไปกับกวางเนี่ย เขาทำงานอยู่ฝ่ายบัญชีนะ
ผมรู้จักกันแล้วล่ะครับพ่อ เราสามคนเนี่ยเคยเรียนมหาลัยที่เดียวกัน แต่พอเรียนจบแล้วเนี่ย ก็ไม่เคยได้เจอกันเลย เพิ่งได้เจอก็ เมื่อวานนี้แหละครับพ่อ
เกม เมื่อวานกวางต้องขอโทษเกมด้วยนะที่พูดจาไม่ดีใส่เกมไปอะ แล้วก็ที่กวางไม่รับรักเกมอะ เพราะว่ากวางเห็นว่าเกมอะดูแลกวางไม่ได้ กวางก็แค่อยากจะหาใครสักคนหนึ่งที่เลี้ยงดูแลกวางได้ก็เท่านั้นเองอะเกม กวางหวังว่าเกมคงจะไม่โกรธกวางนะ แล้วเราสองคนยังจะพอมีโอกาสกลับมาเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งได้ไหมอะเกม
นี่กวาง เกียร์ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดกวางเลยนะ คนเราเนี่ย ก็เหมือนกับเหรียญ เพราะว่าเหรียญเนี่ยมันมีสองด้าน คนก็เหมือนกัน มีดีมีเลว มีรวยมีจน เธอเองก็เหมือนกันนะกวาง อย่ามองคนแค่รูปลักษณ์ภายนอกหรือว่าการแต่งตัว เพราะว่าการที่เธอดูถูกคนอื่นเนี่ย มันอาจจะย้อนกลับมาดูถูกเธอเองก็ได้นะกวาง พ่อครับ งั้นผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ
เอาสิ
เดี๋ยวครับพ่อ
เอาล่ะ งั้นเธอสองคน ก็ไปทำงานกันต่อได้แล้ว
ค่ะ
คุณต้น
หน้าฉันเปื้อนเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ หายยัง
นี่ แกทำงานอะไรของแกเนี่ยทำไมสภาพแก
มึงยิ้มทำไม มึงยิ้มทำไม เขากำลังได้มึงยิ้มทำไม
ทำไมอ่ะ
ไอ้แบ็คเลยกูเต็งกับมันจริงๆเลย
สวยเลยหน้ามัน
มึงยิ้มทำไมถามจริง
มือมันหายไปหมด
มึงมึงเมื่อกี้มึงเล่นอ่ะมึงคือมึงตบไงมึงตบอย่างเงี้ยมึงต้องเช็ดอย่างนี้เพื่อจะได้เป็นรอยเป็นอย่างนี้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 แล้วก็
ใช่ไปลองเช็ดเช็ดเช็ดหน้า
เออเอาไว้อย่างนี้แหละไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้ว
นี่นะแบบแต่อย่างนี้ได้อยู่
มึงจะยิ้มทำไมกูจะรู้จักไอ้เลย
เอาละดูดิ
เริ่มเริ่มเริ่มเช็ดเริ่มทำท่าทำท่าเช็ดหน่อยแล้วก็พร้อม
เริ่มเริ่มเริ่มเช็ด
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
นี่ แกทำงานอะไรของแกเนี่ยเกมทำไมสภาพแกเป็นแบบเนี้ย
ให้เขารูปให้เสร็จ โอ้ย
ต่อยังไงนี่หน้าก็ยิ่งดำเลย
เอาไม่ไม่รูปอยู่เลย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 แอน
อ่า
เป็นไง ดีขึ้นหรือยัง
แป๊กกูเลยโอ้ย ไอ้แป๊กอ่ะมึงเอา เออ
เอ้ยได้โอเคโอเค
ร้องเลยเถอะสงสารมันเถอะ
อืม
มา นั่งเกลียดไว้เกลียดเกลียดมันไว้
อย่าดิ เดี๋ยวข้าหลุดขำด้วย